ณ เกาะแห่งหนึ่งทางภาคตะวันตก เกาะแห่งนี้อยู่ห่างไกลจากแผ่นดินมากพอประมาณ มีโรงแรมหรูหรือเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสำหรับลูกค้าทั้งขาไปจากฝั่งและขากลับจากฝั่ง ที่เกาะแห่งนี้นอกจากจะมีโรงแรมระดับ 6 ดาวแล้ว ยังมีโรงแรมระดับ 4 ดาว ระดับ 3 ดาว และไปจนถึงบังกะโลธรรมดา การเดินทางส่วนใหญ่จะไปทางเรือสปีดโบ๊ท หรือหากเป็นเรือไม้หรือเรือประมงอาจใช้เวลาเกิน 4 ชั่วโมงเลยทีเดียว หากเดินด้วยเรือสปีดโบ๊ทจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงโดยประมาณ เป็นเกาะที่มีชายหาดสีขาว ฤดูการท่องเที่ยวจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนตุลาถึงเดือนเมษา นักท่องเที่ยวกว่า 50% จะเป็นชาวต่างชาติ มีนักท่องเที่ยวคนไทยประมาณ 40% ที่เกาะแห่งนี้มีแรงงานชาวกัมพูชาซะเป็นส่วนใหญ่ที่มาทำงาน และโดยมากจะเป็นโรงแรมเถื่อนที่คนกัมพูชานั้นลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมาย ที่รีสอร์ทระดับ 4 ดาวณเกาะแห่งนี้ มีพนักงานสาวสวยผิวพรรณดี เธอเป็นชาวกัมพูชา และกำลังเสิร์ฟข้าวผัดสับปะรด2 ที่ให้กับลูกค้าชาวต่างชาติ เป็นร้านอาหารในโรงแรมหรู ลูกค้าที่นี่จะไม่ค่อยพอใจในการบริการของนวลจันทร์มากนัก เพราะเธอไม่ค่อยสบตาและไม่ค่อยยิ้มแย้มกับลูกค้า แต่โดยรวมๆแล้วการทำงานของเธอก็พอใช้ได้ ไม่ได้แย่อะไร ที่เกาะแห่งนี้ส่วนใหญ่ โรงแรมที่นี่จะมีที่พักสำหรับพนักงาน นวลจันทร์เธออาศัยอยู่ในตึกที่พักพนักงานที่ทางรีสอร์ทนั้นมีไว้ให้ นวลจันทร์เพิ่งจะมาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนี้ได้เพียง1 อาทิตย์ อาหารที่รีสอร์ทจะมีให้พนักงานทั้ง3 มื้อต่อ1 วัน เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้เงินกันเลยทีเดียว แต่เมื่อสวัสดิการที่ทางรีสอร์ทนั้นมีให้ ทั้งอาหารและที่พักนั้นเงินเดือนจึงไม่ค่อยสูงมาก ในบางมื้อของอาหารพนักงานอยากกินอาหารตามร้านหรืออยากทำกินเองก็ย่อมทำได้ ที่พักพนักงานรีสอร์ทแห่งนี้อยู่ตรงข้ามกับฝั่งของรีสอร์ท ฝั่งทะเลจะเป็นฝั่งรีสอร์ทและโรงแรม ส่วนที่พักของพนักงานจะต้องข้ามถนนมาอยู่อีกฝั่งที่ใกล้กับภูเขา และที่พักอยู่ติดกับป่าเขตอุทยานแห่งชาติ ก็คือที่พักของพนักงานรีสอร์ทแห่งนี้นั่นเอง ลุงแก้วพนักงานคนสวนของรีสอร์ทแห่งนี้ ลุงแก้วเป็นคนอีสาน ชอบการเลี้ยงไก่ชนเป็นที่สุด จึงเลี้ยงไก่ชนและไก่บ้านร่วมด้วย ลุงแก้วจะขังไก่ที่เลี้ยงไว้ในสุ่มในช่วงเวลาตอนกลางคืน ส่วนตอนกลางวันนั้นจะปล่อยให้ไก่หากินเองตามธรรมชาติ แต่บางทีไก่ลุงแก้วก็หายไปบ้าง อาจจะหลงเข้าป่า หรือบางครั้งก็มีคนขโมยไก่ไปทำกินบ้าง ซึ่งก็นานๆที แต่วันนี้ก็เช่นกัน ไก่ของลุงแก้วหายไปหนึ่งตัว ลุงแก้วได้ปล่อยไก่ออกจากสุ่มก่อนที่แกจะไปทำงานในเช้าของวันนั้นนั่นเอง ลุงแก้วจำได้ว่าไก่นั้นหายไปหนึ่งตัว และมั่นใจว่าต้องเป็นพนักงานที่อยู่อาศัยในที่เดียวกันที่ขโมยไก่ไป เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้า ลุงแก้วจึงมั่นใจว่าเป็นพนักงานในรีสอร์ทและพักอยู่ที่ตึกเดียวกัน วันนี้ลุงแก้วไปทำงานสายเพราะมัวแต่เดินหาหลักฐานว่าใครที่ทำอาหารเช้ากินเองในวันนี้ ห้องที่โดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษก็คือ ห้องของคนที่มีวันหยุดในวันนี้ เพราะจะมีเวลาทำกับข้าวกิน ลุงแก้วเดินสำรวจทุกห้องในชั้น3นี้ว่ามีใครทำอาหารกินไหม แต่ก็ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครทำอาหารกินเองเลยในวันนี้ ลุงแก้วจึงเดินหาคนเดียว แกกำลังไล่ดูทุกห้องเรื่อยๆ จนเดินลงมาที่ตึกชั้นล่าง ลุงแก้วได้กลิ่นเหม็นทางด้านหลังของตึก เมื่อลุงแก้วไปยืนอยู่ด้านล่างของตึก จึงเดินสำรวจและดมหากลิ่นที่ว่าที่มาของกลิ่นนั้นมาจากบริเวณไหน กลิ่นเน่าคล้ายซากไก่ที่กำลังจะเริ่มเน่า ลุงแก้วได้กลิ่นนั้นรุนแรงมากในบางครั้งที่ทิศทางลมพัดผ่าน จึงเดินตามหาที่มาของมัน เดินหาอยู่นานสองนาน แล้วก็เห็นซากไก่ที่นอนแห้งตาย ตายท้องโบอยู่ที่หลังตึก บริเวณนั้นเป็นทุ่งหญ้ารก เห็นแบบนั้นลุงแก้วจึงเดินไปหยิบซากไก่มาดู สภาพไก่นอนตายท้องโบ ตับไตไส้พุงได้หายไปหมด ลุงแก้วรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของคนอย่างแน่นอน คนที่ไหนจะควักเอาแต่ไส้ไก่และเครื่องในทั้งหมดของไก่ออกไปกินแบบนี้ ลุงแก้วคิดได้แบบนั้นก็หน้าซีดตัวสั่นเอาเริ่มหวาดกลัว แต่ก็รีบไปทำงานตามปกติ เมื่อถึงที่ทำงานลุงแก้วยังไม่ได้เล่าเรื่องที่น่าสยองนี้ให้กับใครฟัง เพราะลุงแก้วตั้งใจว่าจะจับขโมยไม่ให้เจ้าตัวขโมยรู้ตัวซะก่อน ในคืนต่อมาลุงแก้วได้ซุ่มมองดูไก่ของแกจากทางหน้าต่างของห้องพักจนดึกดื่น แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ห้องของลุงแก้วอยู่ชั้นล่าง แกจึงเลี้ยงไก่ไว้หลังห้อง ซึ่งพอมีที่ว่างอยู่ ขยันถางหญ้าให้โล่งเตียน ให้ไก่ได้มีพื้นที่หากินก็เป็นพอ แอบดูจนมั่นใจแล้วว่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตย่างกายเข้ามา ลุงแก้วจึงทิ้งตัวลงนอนจากความเหนื่อยล้า จากการทำงาน 9-10 ชั่วโมง และยังมาคอยจับคนหรือบางสิ่งที่น่ากลัว ที่แกคาดไว้จะมาขโมยไก่จนดึกดื่นอีก แกเพลียจนหลับไปในที่สุด ลุงแก้วหลับไปได้ไม่นานก็ได้ยินเสียงไก่ร้องกระโตกกระตากอยู่หลายๆตัวเหมือนไก่นั้นกำลังตื่นกลัวอะไรบางอย่าง ลุงแก้วหัวเสียเพราะกำลังหลับสบายๆและกำลังพยายามลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก ในใจบ่นกับตัวเอง อะไรนักหนาวะชีวิตกูเหนื่อยแสนเหนื่อยลำบากหาเงินส่งให้เมียแทบตายทำงานแทบไม่มีวันหยุดแล้วยังจะมาเจออะไรแบบนี้อีก รบกวนเวลานอนคนจริงๆแกพึมพำในใจพร้อมกับรีบลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่างก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ลุงแก้วเรียกคว้าไฟฉายที่อยู่ใกล้มือแต่ยังไม่เปิดให้เกิดแสงสว่าง หยิบไฟฉายในความมืดในห้องที่ยังไม่เปิดไฟเพราะเตรียมพร้อมไว้ก่อนหน้าแล้ว ค่อยๆเดินย่องทั้งๆที่ยังมีอาการงัวเงีย เดินเงียบออกไปจากห้อง ค่อยๆย่องไปดูที่สุ่มไก่อาศัยความมืดบดบังกาย พอเดินเข้าไปใกล้จนมั่นใจว่าอยู่ในตำแหน่งที่เห็นได้ชัด ตอนนั้นลุงแก้วกลัวว่าจะเจอในสิ่งที่ไม่อยากเจอ แต่วินาทีเหน็ดเหนื่อยหงุดหงิดผสมกับอยากจับให้ได้คาหนังคาเขาจึงทำใจดีสู้เสือลืมนึกไปเลยว่ากำลังเดินอยู่คนเดียว แต่แล้วก็เห็นร่างเงาตะคุ่มนั้นกำลังวิ่งหนีออกจากสุ่มไก่พอดี สิ่งนั้นคงรู้ตัวว่ามีคนกำลังจะจับมัน ลุงแก้วจึงเปิดไฟฉายทันทีกะว่าจะจับขโมยให้ได้อย่างคาหนังคาเขา แต่พอเปิดไฟฉายขึ้นเท่านั้นเงาตะคุ่มที่เห็นกลับเป็นร่างใหญ่ของหมาดำตัวเท่าวัวแรกรุ่น ดวงตาสีแดงฉาน ในปากของหมาดำตัวใหญ่นั้นได้คาบไก่ของลุงแก้วไว้แล้ววิ่งหนีไปหลังตึกทันที บริเวณนั้นมีหญ้ารกเถิบจึงหายไปกับความมืดในที่สุด ลุงแก้วเห็นเช่นนั้นก็ตกใจกลัวมือและขาแข็งทื่ออยู่สักพัก วินาทีนั้นลุงแก้วไม่สามารถขยับแขนขยับขาได้เนื่องจากไม่เคยเจอหมาดำที่ตัวใหญ่เท่านี้มาก่อนจึงตกตะลึงใจหายแต่ยังพอมีสติเรียกให้คนมาช่วย คนที่วิ่งเข้ามามีลุงดำพนักงานคนสวนและหน่องเด็กเสิร์ฟวิ่งมาดูลุงแก้วลุงแก้วจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทั้งสองได้ฟัง หมาดำ หมาดำมันมาคาบไก่ฉันไป ตัวมันใหญ่เท่าวัวเลย ดวงตากลมโตสีแดงฉาน พูดไปด้วยท่าทางที่หวาดกลัวสุดๆปอบ ต้องเป็นปอบแน่ๆพวกเราต้องระวังให้มากๆหากไก่หมดแล้วล่ะก็มันอาจจะหันมาเล่นงานพวกเราแทนก็ได้ เสียงของลุงดำพูด ลุงต้องนำเรื่องนี้ไปบอกกับหัวหน้าแผนกก่อนนะครับแล้วหัวหน้าแผนกจะรายงานผู้จัดการพวกเราจะได้หาทางออก น้องชายเด็กเสิร์ฟที่วิ่งเข้ามาพูด ทั้งสามพูดคุยกันแต่เมื่อได้บทสรุปจึงแยกย้ายกันไปนอน เช้ามาอากาศแจ่มใสเพราะเป็นฤดูท่องเที่ยว ลมพัดเย็นๆทะเลสีคราม ลุงแก้วนำเรื่องที่เห็นหมาดำและคาดว่าหมาตัวใหญ่นั้นคือผีปอบเล่าให้หัวหน้าแผนกฟัง และเล่าเรื่องราวสุดสะพรึงนั้นให้ผู้จัดการฟังด้วย พวกเขาทั้งหมดที่ฟังไปไม่มีใครเชื่อ และพวกเขาคิดว่าลุงแก้วนั้นเมาไปเอง ลุงแก้วแกโมโหมากแต่ได้แค่เก็บอาการ รอเลิกงานแล้วจับไก่ไปขายจนหมดเพราะดีกว่าจะปล่อยให้ปอบมันกินจนหมดแบบนี้ อย่างไรก็ตาม เพียงแต่พวกเขาไม่รู้ว่าใครที่เป็นผีปอบ ป้านางผู้ที่นอนป่วยอยู่ในห้องพักพนักงาน ป้านางมีอาการเบาหวานกำเริบ ป้านางอยู่ห้องพักเดียวกันกับลูกสาวเมื่อป่วยหนักก็ไปทำงานไม่ไหวจึงนอนพักอยู่ที่ห้องคนเดียว ขณะนั้นเป็นตอนกลางวัน ขณะที่นวลจันทร์ยังทำงานที่ห้องอาหารของรีสอร์ทอยู่ จู่ๆนวลจันทร์ขอหัวหน้าแผนกเพื่อมานอนพักเพราะอ้างว่าท้องเสียและอ่อนเพลียมาก เมื่อหัวหน้าแผนกตกลง นวลจันทร์เดินเลียปากตั้งแต่ยังไม่ถึงห้องพัก เมื่อมาถึงที่พักพนักงานนวลจันทร์ไม่ได้ไปที่ห้องของตน แต่กลับไปเคาะห้องของป้านางแทน ป้านางคะป้านางช่วยเปิดประตูให้นวลทีค่ะ มีอะไรเหรอหนูนวล ป้านางที่กำลังนอนพักแต่ยังไม่ทันหลับพูดขึ้นเสียงเหนื่อย เปิดประตูให้นวลเข้าไปที่ห้องก่อนนะคะเดี๋ยวนวลมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ป้านางจึงค่อยๆพยุงกายที่อ่อนเพลียมาเปิดประตูให้กับนวลจันทร์ นวลจันทร์เมื่อเข้าไปในห้องได้แล้วก็ล็อกประตูพร้อมแลบลิ้นยาวๆเลียริมฝีปากโดยแสดงออกอย่างเห็นได้ชัด ลิ้นได้เลียฝีปากไปมาอย่างผู้กำลังหิวโหย ตอนนี้น้ำเสียงของนวลจันทร์นั้นได้เปลี่ยนออกมาไม่เหมือนเดิม เป็นอาหารในข้าสนา ฮ่าฮ่าฮ่า ป้านางยังไม่ทันได้กรีดร้องอะไรออกมา นวลจันทร์ก็ได้คว่ำร่างของป้านางให้ล้มลงมีเพียงเสียงโอยเพียงครั้งเดียวของหญิงเคราะห์ร้าย และนวลจันทร์ก็ใช้มือและเล็บที่คมนั้นฟันท้องป้านางอย่างรวดเร็วแล้วก็ผิวหนังนั้นเป็นเพียงกระดาษแล้วรีบควักไส้ออกมากินอย่างหิวกระหาย ป้านางนอนตายอ้าปากค้างดวงตานั้นเบิกโพลงน่าสงสาร แล้วนวลจันทร์ก็รีบไปล้างหน้าล้างตัวในห้องน้ำซักก่อนก่อนที่จะเผ่นเข้าห้องตนไปในทันที พอตกเย็นลูกสาวป้านางเลิกงานกลับมาเมื่อเปิดประตูออกก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อกลิ่นคาวเลือดนั้นคะคลุ้งไปทั่วบริเวณห้อง ภาพตรงหน้าคือ แม่ของตนนั้นนอนตายอย่างน่าสยดสยอง ที่ท้องของแม่นั้นเต็มไปด้วยเลือดเป็นบาดแผลที่ใหญ่โตมาก เลือดได้ไหลนองมากองอยู่เต็มพื้นห้องโดยยังกรีดร้องเพื่อขอความช่วยเหลือ ทุกคนรีบวิ่งมาดูเห็นสภาพศพของป้านางแล้วต่างก็สยองและเวทนาก่อนจะลงความเห็นกันว่าเป็นฝีมือของผีปอบอย่างแน่นอน ประจวบเหมาะกับลุงแก้วนั้นเลิกงานมาพอดี ลุงแก้วจึงได้เล่าเรื่องที่ตนนั้นได้พบเจอผีปอบที่มาลักขโมยกินไก่ของตนให้กับทุกคนได้ฟัง ก่อนหน้านี้โรงแรมเราไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะ น่ากลัวจังเลย มันต้องเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ หรือไม่ก็เป็นแขกที่มาพักโรงแรมที่นี่แน่ๆเลย เสียงปังพนักงานบาร์เทนเดอร์พูดพร้อมกับมองไปที่นวลจันทร์ราวกับเธอกำลังสงสัย ซึ่งนวลจันทร์ได้มายืนมุงดูศพของป้านางด้วย แต่แล้วปางก็ต้องตกใจและรีบหลบสายตาในทันที เพราะปางกลัวแววตาของนวลจันทร์ที่มองแป๊บเดียวก็รู้ว่าเธอกำลังไม่พอใจ เพราะสีหน้าแสดงออกชัดเจนขนาดนั้น และดวงตาของนวลจันทร์นั้นน่ากลัวยิ่งหนัก หญิงสาวนางหนึ่งเห็นพฤติกรรมนั้นของนวลจันทร์จึงพูดขึ้น ฉันว่าตาของนวลจันทร์น่ากลัวนะปาง แววพนักงานเสิร์ฟเอ่ยขึ้น ฉันกลัวว่าแวว ฉันว่าน่าสงสัยนะ เพราะนวลจันทร์เพิ่งจะเข้ามาทำงานได้อาทิตย์เดียวก็เกิดเรื่องเลย ปางพูดระหว่างที่ทั้งสองนั้นสนทนากัน พนักงานคนอื่นๆที่ได้ยินจึงแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วย ป้าก็ว่านางหนูคนเขมรนั้นน่ากลัวนะ นวลจันทร์ทนดูสายตาของหลายๆคนที่มองมาที่เธอไม่ได้ เธอจึงรีบเดินหนีออกไปจากที่เกิดเหตุทันที เมื่อนวลจันทร์เดินออกไปไม่นานก็มีเสียงเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นมาว่า ฉันว่านวลจันทร์น่าสงสัยที่สุด ทุกคนสังเกตแววตาของนวลจันทร์สิน่ากลัวชะมัดเลย ไม่เหมือนดวงตาของคนทั่วไปเลยจริงๆ แล้ววันนี้นะ ทุกคนรู้ไหม นวลจันทร์น่ะไปทำงานได้ครึ่งวันนะ แล้วลากลับมาที่ห้อง นวลจันทร์น่าสงสัยที่สุด ทุกคนว่าไหม เสียงของแวว พนักงานเสิร์ฟพูดขึ้น ทุกคนเห็นด้วย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะยังไม่มีหลักฐาน ในคืนนั้นเอง แววอยู่ห้องคนเดียวเพราะเพื่อนร่วมงานอีกคนเลิกงานตอนเที่ยงคืน ตอนนั้นเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆแววนั่งดูละครคนเดียว และเมื่อดูจนจบและกำลังจะเข้านอน แต่ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น แววเดินไปเปิดประตูท่าทางง่วงนอนเต็มทีจึงไม่ได้คิดอะไร เมื่อเปิดประตูออกก็ต้องเจอกับนวลจันทร์ผู้ที่ยืนแลบลิ้นเลียปากราวกับคนหิว แววตกใจรีบปิดประตูทันที เสี้ยววินาทีนั้นจริงๆ นิ้วโป้งที่กำลังจะกดล็อกลูกบิดประตู แต่มันกลับหมุนกลับด้านอย่างรวดเร็วและได้เปิดออก แววตกใจกลัวอย่างที่สุด พยายามปิดประตูอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถต้านทานแรงของนวลจันทร์ไว้ได้ ประตูจึงเปิดออก แล้วร่างของนวลจันทร์ได้ทับร่างของแววอย่างรุนแรงจนล้มลง ช่วยด้วย มีเสียงที่เปล่งออกมาไปเพียงครั้งเดียว ร่างของแววก็แน่นิ่งไป เพราะทนความเจ็บปวดและทนพิษบาดแผลไม่ไหว เลือดไหลนองไปกองกับพื้นห้อง กลิ่นคาวค้าคลุ้งไปทั่วบริเวณ ลำไส้ได้ถูกกระชากออกมา เสียงเคี้ยวดังสวบๆพร้อมกับเสียงครางออกมาอย่างอร่อยอร่อยที่สุด ข้างห้องของแววได้ยินเสียงร้องดังและเสียงกุกกัก เมื่อเปิดประตูออกมาชำเลืองมองและสังเกตก็เห็นว่าเสียงนั้นเงียบไปแล้ว กำลังจะปิดประตูแต่กลิ่นคาวเลือดได้ค้าขลุ้งจนออกมาถึงหน้าห้องเธอ เธอจึงรีบวิ่งออกจากห้องเพื่อไปเรียกปางที่อยู่ถัดไปอีก3ห้องทันที เปิดประตูเร็วมาช่วยเร็วมาช่วยแววเร็วทุกคน เมื่อปางเปิดประตูออกมาก็เห็นนวลจันทร์นั้นกำลังเดินปี่มาที่ห้องตน นวลจันทร์เดินมาลักษณะเลือดเต็มปากเต็มเสื้อผ้า ปางมองเห็นก็รู้ทันทีว่านวลจันทร์กำลังปี่เข้ามาหาผู้ที่มาเคาะห้องเธอแล้วก็กำลังยืนอยู่หน้าห้อง ปางได้สติจึงรีบดึงร่างของเพื่อนที่เคาะประตูเข้าห้องไปในทันทีและล็อกประตูได้ทันก่อนที่นวลจันทร์จะมาถึง ทั้งสองหอบหายใจด้วยความกลัวและตกใจอย่างที่สุด และแล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น พวกเธอทั้งสองกลัวได้แต่ตะโกนร้องช่วยด้วยช่วยด้วยแต่เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีก เสียงเคาะประตูนั้นดังอยู่นาน แต่สักพักเสียงนั้นก็เงียบไปทั้งสองยังไม่ไว้วางใจนัก แต่ส่วนหนึ่งในใจของทั้งสองก็รู้สึกโล่งอก แต่ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง พวกเธอทั้งสองร้องออกมาอย่างตกใจช่วยด้วย แต่เสียงที่ได้ยินนั้น เปิดประตูทีครับผมเองครับ เสียงผู้จัดการชายพูดขึ้นเสียงดังด้วยความเป็นห่วงคนในห้อง และอีกหนึ่งเสียงก็ดังขึ้นข้างกัน นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับช่วยเปิดประตูออกมาทีครับ ฟังได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกโล่งใจจึงเดินไปเปิดประตูพร้อมทั้งเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟัง เมื่อทุกคนได้มาที่ห้องของแววก็ต้องสยองกับภาพที่เห็นจนหลายๆคนร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจและสงสารแววอย่างที่สุด ฟางได้บอกทุกคนไปว่าฆาตกรก็คือนวลจันทร์หญิงสาวกัมพูชาหน้าตาดีคนนั้นนั่นเอง แต่เมื่อทุกคนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินไปที่ห้องของนวลจันทร์ ก็พบกับประตูห้องได้เปิดทิ้งไว้ทุกคนจึงเดินไปดู ก็พบว่าเสื้อผ้าและของใช้บางส่วนได้หายไปแล้วนวลจันทร์ได้หนีไปเสียแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาทุกคนก็ไม่ยอมเปิดประตูให้กับใครจนกว่าจะได้ยินเสียงของคนที่มาเคาะนั่นเอง เพราะพวกเขานั้นยังหวาดผวากับผีปอบนวลจันทร์อยู่ไม่หายและกลัวเป็นอย่างมาก ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัคร ก็ได้ช่วยกันออกตามหาผีปอบกันหลายวันแต่ก็ไม่พบ พวกเขาได้กำชับผู้คนที่ท่าเรือ ร้านค้าต่างๆรวมทั้งบริษัทท่าเรือต่างๆให้แจ้งกับตำรวจเมื่อเจอนวลจันทร์ แต่หลายวันเข้าก็ไม่มีผู้ใดได้พบเห็นไม่มีใครพบเห็นผีปอบนวลจันทร์อีกเลย คาดว่าผีปอบนวลจันทร์จะต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในเกาะแห่งนี้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ เขมรนวลจันทร์ขอบพระคุณครับ